ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรร์คนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรร์อะไรประมาณนี้คนหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเลยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือการพูดถึงการสอนหาแผนเด็ดแผนแรหรือว่าแผนแปลกๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะทุกคนหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างเราก็มาทำการ สอนหาและแนะนำให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทราบวันนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับหลายคนก็ได้ทำการพูดถึงแผนของ สี่ สอง สี่ ใช่ไหมครับของ Paris Saint-Germain ทุกคนก็ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ทุกคนหรือว่าการอัปเดตล่าสุดนะครับตัวเกมนะครับจะยึดตามปัจจุบันหรือเปล่าคนหรือว่าจะมีการยึดตามหลักแบบไหนก็เรามาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนของ สี่ สอง สี่ ที่หลายคนถามหาคนก็มาเริ่มกันที่การเปลี่ยนแผนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแผนแรกก็คือแผนของเปเชนะครับก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็น สี่ สอง สี่ แล้วหรือยังนะครับ กดไปที่ยุโรปทุกคนมาที่ลีกวันยูเอสหรือว่าลีกเวิงฝรั่งเศสทุกคนแล้วก็มาที่เปเชนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับการเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับก็คือยังเป็นแผนของ สาม สี่ สาม อยู่นั่นเองนะครับซึ่ง สี่ สอง สี่ ก็ยังไม่มานั่นเองนะครับวันนี้ก็มาทำการตอบคำถามให้แล้วกันนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง สี่ ของ Paris Saint-Germain นะครับบอกเลยว่าตัวเกมนะครับได้มีการหยิบยกของ สาม สี่ สาม เข้ามานั่นเองนะครับซึ่ง สี่ สอง สี่ ก็คือยังไม่มานั่นเองนะครับ สำหรับแผนนี้ก็คือมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางสองตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าสามก็คือปีกซ้ายปีกขวาและหน้าเป้านั่นเองนะครับสำหรับแผนของ Paris Saint-Germain นะครับ ต่อมาเรามาดูแผนที่สองกันบ้างกันนะครับก็เข้ามาที่ยุโรปทุกคนกดไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับ จากนั้นไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับ สำหรับแผนของแมนซิตี้นะครับจะเป็นหลังสามทุกคนแต่ว่าสัปดาห์นี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางสองตัวกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคน วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับอันนี้คือแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ มาดูต่อแผนต่อไปกันเลยทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับทุกคนเข้าไปที่เอเชียครับทุกคนแล้วก็ J League สองนั่นเองนะครับจากนั้นก็กดไปที่สโมสรที่สองนะครับ แล้วก็กลับไปที่โค้ชครับทุกคนการเปลี่ยนแผนและ default นะครับวันนี้ก็เป็นแผนเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับก็มีใครที่ชอบแผนนี้หรือว่าอยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็เลือกได้หลายทีมเลยนะครับเพราะว่าแผนนี้นะทุกคนตอนนี้นะครับมีหลายทีมมากๆคนหรือว่าหลายทีมหลายสโมสรนะครับยอดนิยมหรือชอบใช้กันมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และต่อมาแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมหรือว่าการเปลี่ยนแผนกันเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่เอเชียทุกคนแล้วก็เจลีกสองนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับทุกคนเลื่อนลงมาที่สโมสรสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับกดเข้าไปที่โค้ชนะครับการเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สาม หนึ่ง สาม สาม นั่นเองนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวครับทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวครับทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็หน้าสามตัวก็คือปีกซ้ายปีกขวาและหน้าเป้านะครับ บอกเลยว่าแผนนี้ก็ยังเป็นแผน rare อยู่นะครับแผนของ สาม หนึ่ง สาม สาม นะครับเพราะว่ามันยืนตำแหน่งกันแปลกมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ใครที่อยากลองเล่นนะคนหรือว่าใครที่ชอบแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรสุดท้ายของ J League สอง นั่นเองนะครับเป็นแผนของ สาม หนึ่ง สาม สามนะทุกคนบอกเลยว่ามีทั้งปีกต่ำและปีกสูงซ้ายขวานะครับรวมไปถึง กองหลังเซนเตอร์แบ็กทุกคนกองกลางตัวรับกลางตัวรุกและก็หน้าเป้านะครับยืนเรียงกันสวยมากๆเลยนะครับสำหรับแผนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และมาดูต่อแผนต่อไปทุกคนก็ไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ลาลิก้าสเปนดิวิชั่นสองทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่เรอัลบายาโดลิดนั่นเองนะครับนี่ครับทุกคน บายาโดลิด เอ็ม บี นะครับจากนั้นก็กดไปที่โค้ชนะครับทุกคนการเปลี่ยนแผนนะครับและก็ default ทุกคนจะมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปีกต่ำนะทุกคนก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ก็แรงไม่แพ้กับ สี่ สอง สี่ เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปีกสูงนะทุกคนเลยก็ยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับก็พอที่จะทดแทนได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่สุดเหมือน สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับก็ใครที่อยากลองเล่นหรือว่าใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง จากเรอัลบายาโดลิดจาก ลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็มีใครรอแผน สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ กันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และมาดูต่อแผนต่อไปคนไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับมาที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับจากนั้นก็ มาที่ทีมชาติของอาร์เจนตินานะครับคน และจากนั้นนะครับกลับมาที่หน้าแรกคนกลับไปที่โค้ชนะครับการเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวครับทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าสองตัวนะครับซึ่ง สลับกองหน้าสองตัวนะครับมีทั้งหน้าเป้าและก็หน้าต่ำทุกคนยืนเรียงกันแบบนี้เลยนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้คนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ เป็นแผน สี่ สี่ สอง ที่น่าสนใจมากๆคนเพราะว่า กองหน้านะคนหรือว่าแนวรุกนะครับมันยืนกันแปลกมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็หน้าต่ำและหน้าเป้านะครับก็ใครที่หาอยู่ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้คนมาด้วนต่อแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็รอบนี้นะครับ กดเข้ามาที่ในส่วนของ ลีกต่างๆคนก็คือยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ ลาลิก้าสเปนกันคนแล้วก็มาที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนกลับไปที่โค้ชนะครับการเปลี่ยนแผนเลย default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผนของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับก็คือแผนของ สี่ สาม สาม นะครับซึ่งกองกลางตัวรับนะครับยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กมากๆคนบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้คนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้แผนของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สาม สาม นะครับ และต่อมาทุกคนไปกันต่อแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับมาที่ในส่วนของยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างทุกคน นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็กดไปที่สโมสรของเอฟเวอร์ตันนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันยืนแปลกมากๆนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาทุกคนกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับกองกลางตัวรุกและก็กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้หรือว่าใครที่ชอบสไตล์การยืนแบบนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ มาดูต่อแบบไวๆเลยแล้วกันทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้นะครับทุกคนเข้ามาที่การเปลี่ยนทีมนะครับแล้วก็กดไปที่ทวีปของ ยุโรปเหมือนเดิมครับทุกคนกดเข้ามาเลยนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนกดไปที่ Other นะครับแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับ เมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับแต่ว่ามันยืนแตกต่างกับแผนเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็มาแบบแนะนำให้คร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมาทุกคนมาที่ ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับอันนี้ก็คือแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ และทำการปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมคนก็จากนั้นนะครับ กดเข้าไปที่ในส่วนของทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับ จากนั้นก็เข้ามาที่ทีมชาติของฝรั่งเศสครับทุกคนตามนี้เลยนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดิมนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับสำหรับแผนของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวต่ำและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทุกคนรอแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่าอยากได้แผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACKM TERMGAME ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
Is it forward?